จะหาไม่เจอบนโลกแล้วที่นี่เขาหาเจอ
เฮ้ย โยโน่โยโน่ครับโยโน่ครับโอ้ย โอ้ย ขอเสียงคนที่รู้ว่าเสียงแต่ก็อยากร้องเลยเว้ย อย่าไปง้อแฟนที่อยู่สูง ไม่ให้นั่งกันเลยใช่ไหม ได้ทำได้
ย่อไงวะ
อ่ะอ่ะให้ไอให้ไอให้ไอมา
ในกล้องไม่ค่อยดีเลยใช่ปะ
จะหาไม่เจอบนโลกแล้วที่นี่เขาหาเจอ
ใครเขาจ้างพี่ตูนมาเนี่ย
สักวันหนึ่งเธอไอ้พวกบ้าพลัง
โยยังไงกับพี่ตูนเหรอจริง
แรป ขอบคุณปาวานคุณพี่นครนะครับผม โอ้ ฉันก็ต้องไป ขอบคุณพี่แวนมากครับผม ไปพี่พี่แวนแรปแรปแรปโชว์ก่อนจากสักหนึ่งดอกไปให้กับทุกคนไปพี่
ได้ อ่ะ yeah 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 ให้รอกันแป๊บ นี่คือหมวดแวนเอามาแรปแล้วถ้าคุณยังไม่ยอมเดี๋ยวจะดูโดนหมัดแยบบอกเลยแบบ underground อ่ะ หมวดแวนแรปแรปกันแบบยาวๆอ่ะ อ่ะ จะทำให้คุณนะดึงดาวอ่ะ บอกเลยครับอยู่กับแวนนะไม่ต้องหาวและขอบคุณ เขานั้นเขาเรียกว่าโยคูโด ไปได้เลย Yokudo Figure Store อ่ะ ร้านอยู่ไม่ไกลมาก ร้านมันอยู่ใกล้ๆแถวหทัยราษฎร์
โย่